กราบสวัสดี FC อาจารย์น๊อตตี้วิบวับนอนนอกทุกคนครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น๊อตตี้เจ้าของช่อง YouTube อาจารย์น๊อตตี้พารวย เจ้าของตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตเจ้าของเพจอน็อตศิษย์ปู่ใหญ่นะครับวันนี้อาจารย์อยู่ที่ปู่องค์ดำนะตามสัจจวาจานะวันนี้อาจารย์ได้นำผลไม้นะมาถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทา นะวันนี้ก็จะมี ผลไม้อยู่ตรงนี้9อย่าง2ชุดดอกกุหลาบ99ดอก2ชุดนะตรงปู่เวท ก็อันนี้เป็นของปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทร์นะครับ จันทาแล้วก็ตรง องค์พ่ออนันต์องค์ปู่อนันต์และองค์ย่าอุสาก็มีอีก1ชุด9อย่างอีก1ชุดก็เหลือในถ้ำนั้นจะเป็นเหล้าขาวขวดใหญ่ที่จะ ถวายปู่ใหญ่นะครับ วันนี้ก็ที่เอามาถวายเนี่ยก็อันนี้บนให้ที่แม่ เจ็บไข้ได้ป่วยให้ออกจากโรงพยาบาล แล้วก็อีกชุดหนึ่งนี่ให้ปู่นะครับเพื่อที่จะขอให้ปู่ก่อน ให้ปู่ให้เรากลับมาเป็น เดี๋ยวนะ ก็ นะ ทีนี้ มาแก้บนปู่ก่อนเลยนี้ยังไม่ได้อะไรแต่ว่าให้ปู่ไปก่อนอีก9อย่าง1ชุดดอกกุหลาบ99ดอก1ชุดนะครับก็วันนี้มาขอพรก็จะมีลาวมีน้อย นะละน้อยเมื่อวานก็กลับมาแล้วเข้า8118นะ8118นะ ก็อ่ะเดี๋ยววันนี้เราฮานอยกันก่อนเลยทุกคนก็เป็นพยานนะอาจารย์นั่งลงก่อน ทุกคนเป็นพยานนะอยู่ตรงปู่นี่แหละถ้าวันนี้เข้า3ตัว เม็ดเดียวอาจารย์จะนำผลไม้9อย่าง2ชุดดอกกุหลาบ99ดอก1ชุดมาถวายปู่องค์ดำปู่เวทองค์ย่ามณีจันทานะทุกคนเป็นพยานนะขอให้นอยก็3ตัวลาวก็3ตัวเม็ดเดียวไปเลยนะ นอยวันนี้เด่น7ฟัน7รูด7วิ่ง7ครับ71 78 18 72 73 79ฟังอีกครั้ง71 78 18 72 73แล้วก็79 3ตัวมี718 171 712ฟังอีกครั้ง718 171 712เม็ดเดียว7117 71กับ77เนี่ยได้ตัวเดียวกัน ลาวพัฒนาลาววันนี้เด่น1ฟัน1รูด1วิ่ง1 13 14 43 1 18 11 19ฟังอีกครั้งครับ13 14 43 18 11 19นะครับ3ตัวมี134 138 131ฟังอีกครั้ง134 138 131เม็ดเดียว1331 13กับ18ตัวเดียวกันระวังไว้นะครับรูด1ลาวนอยรูด7นะขอให้โชคดีเมื่อคืนดาวโจรเข้าเม็ดเดียวนะดาวโจรนะใครจะเล่นนะครับเมื่อวานอาจารย์อัดคลิปให้มีดาวโจรด้วยเห็นไหมก็เข้าเม็ดเดียวไปเลยนะเข้าเม็ดเดียวไปเลยวันนี้ก็ดาวโจรถ้าใครจะเล่นวันนี้รูด9ไปเลยนะรูด9ไปเลย เน้นๆเลย964นะ รูด9นะครับ96 94 64นะตัวเน้นเลย92 95 98คือตัวแถมนะครับ964 969 962นะดาวโจรรูด9แล้วกันนะครับเนาะ964เน้นๆเลยขอบคุณทุกคนก็เป็นพยานเดี๋ยวเรามาแก้บนใครจะบูชาวัตถุมงคลอาจารย์ไม่ว่าจะเป็น กำไรรุ่นแรกตะกรุดท้าวเวทนะครับหรืออะไรให้เราทักมาไลน์นี้ครับเดี๋ยวนะนี่คือ ID ไลน์แท้นะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน @536GGKXT จะเป็นชื่อไลน์ว่าวัตถุมงคลอาจารย์น๊อตตี้นะครับเลขบัญชีบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้นนะครับแอดมาบูชาวัตถุมงคลได้เลย ก็อาจารย์จะขอลาทุกคนด้วยปู่องค์ดำนะครับแล้วก็องค์ย่านะเดี๋ยวพาเดินชมไม่ครบเลย หน้ามืดลุกไว องค์ย่ามณีจันทาแล้วก็นี่องค์พ่อเวทองค์ปู่เวทดูมีแต่ดอกกุหลาบอาจารย์นะส่วนมาก เอามาใหม่แล้ว2ชุดนะครับขอบคุณทุกคนไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับคลิปนี้ก็ยาวนิดนึงดูให้จบใครดูจบก็ขอให้รวยเป็นเศรษฐีใครจะมาไหว้ปู่ก็บ้านโนนสามัคคีอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์อยากเจออาจารย์แนะนำให้มาช่วงบ่ายนะครับขอบคุณลูกศิษย์ทุกคน ลาไปแล้ว สวัสดีครับ3ตัวเรื่องมาแรง